สวัสดีครับพี่น้องครับ ขั้นตอนการติดตั้งลิฟต์ครับแต่ละมือ เอาให้ได้ครับ สองข้างต้องขึ้นท่อกันครับ สองตัวนี้ผู้ใดขึ้นเนี่ย สองช่องไหน
บอก
โอ้ โทรมาอย่างย้ำนี่นะ
โทรมาอย่างนี้
โอ้
ครับ เขาบอกว่าจะประกาศผลแล้วคนเป็นผู้โชคดี
ฮะเนี่ย โอ้คือฟ้าหวังเจ้าท่าน คอเซ็นเตอร์เดียว โอ
จะประกาศผลแล้วนะคะคุณเป็นผู้โชคดีพนะโอ้
้
ไม่เอาหรอกอย่างงั้นเอาหรอก อันนี้สมปอกอันนั้น น้องออนอุมา
อิงอ่อนท่านนะ
เจ๊อิงออนบอก ออนอันนี้ เบียร์มา น้องเบียร์บอก
อ๋อน้องเบียร์
สามคน อันนี้มีอันนั่งอันนี้ก็ สมปอก น้องกิน สมปอกน้องกินแล้วก็ก็ได้อ้า
ปันเนี่ย
เบียร์
เบียร์
ถ้าสะบัดเนี่ยขึ้นผู้เดียวมันบ่สะบัดเนี่ยขึ้นผู้เดียวดิ
ปัด ปกติมีแดนเซอร์ขึ้นอีกน้ำอีกสอง
โอ้
ว่ายขึ้นแล้วแท้
เดี๋ยว
ของง่ายขึ้นเนาะก็ต้องแอนอ่อนจังหน่อยตัวเนาะ
บ่ <laughs> แล้วจังไหนมาแล้วคือคนแท้ <laughs> ทาเข้าไปตัดผม <laughs> ยาวจนจะเป็นฤาษีแล้วนะหนวด จะไอ้นอนอย่างปะนอนปะงาปะเงยนอนเว้นนะ
เรามาตัดผมยังขวางอย่างนี้ผมยังไม่ได้ตัดเนี่ย
ท่านที่อยู่ภายในนะครับ กรุณาไปซื้อบัตรจองตั๋วก่อนนะครับ ค่อยเข้ามาทำบุญร่วมกันนะครับ
โอ้ยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เว้นแล้ว
ขอความกรุณานะครับท่านที่อยู่ภายใน
ทะเลสาบ มุมสูง
กรุณาไปซื้อบัตรจองตั๋วแล้วค่อยมาหาที่นั่ง
ถ่ายบ่ได้
เหมาะๆกันนะครับ
ป้าคณะกรรมการมันคิดมันอย่างบ่เปิดเพลงเปิด
ขอกราบเรียนเชิญครับ
มือ ม่วนไหล สายยัง
ไปเทียบเอากับตัวนั้นเลยดิ
นี่จอดหน้าห้านเลยครับรถคอนวอยก็ได้ ครับม่วนไปนำกันครับพี่น้องม่วนพวกผมก็ม่วนนำ
ซื้อบัตรจองตั๋วนะฮะเราจะปล่อยงูแล้ว
การซื้อมาครบแล้วแต่ขายยาห้างไม่ก่อน
ซ้อมงานเพลงเราจะปล่อยงูแล้วนะฮะ
โอ้พาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ เบิ่งความยากความง่ายของมื้อนี้ครับ ฟลุกเติบอยู่เด้ตั้งเลย ครับ แต่ผมเอาทั้งนี้เป็นหลักซะเนี่ย เพราะว่าผมรู้อยู่ว่ามันจะเหลือ อยู่น้อยหนึ่งอยู่ฟังคุณ ก็เลยเลือกที่นี้มาเบียดฟังพี่หลายกว่า เพื่อความชัวร์ครับ นี่แหละครับแต่ละมื้อกว่าที่ลงได้บ่แม่นว่าเฮาที่ ปึ๊บปั๊บลงรถเด้ โอ้ยหาเหลี่ยมหาลายบักดีเพิ่นได้เพิ่นเนี่ยพี่น้อง ครับ ผมเลือกที่ที่ให้เด็กน้อยแล่น เพราะว่าทางนี้ผมต้องเหลือไว้หลายกว่า เด็กน้อยจั่งสิมีทางแล่นได้ครับ อันนี้ผมเลยเหลือไว้ให้ ประมาณเมตร20เมตร30ครับผม แต่ทางพุ่นเลือกที่ติดเพราะว่าเราสามารถแล่นลอดใต้หลังคาได้ ครับ น้องๆแดนเซอร์สามารถแล่น ออกมาได้ ครับผมอันนี้ก็คือความฟลุกของเราครับ เป็นหยังคือตั้งได้พอดีแท้ มื้อนี้เป็นจั่งใดวะติ ถอดสั้นล้อออกแบบเดียวกับวัดบ้านธาตุอีกแล้วครับ
นี่ข้างล่างอันดี
พี่น้อง มานี่ ปกติที่มีสั้นล้ออีก นั่งร้านอีก 3-4 ขาเพื่อให้เด็กน้อยแล่นขึ้นมาครับผม แล้วก็ขึ้นตรงนี้บัดทีนี้มื้อนี้เด็กน้อยก็ได้แล่นลอดนั่งร้านมาอีกส่วนหนึ่งก็ที่แล่น ขึ้นด้านข้างนะครับ ฟังได้นะ แต่ถ้าหมอชิดน่ะแล่นพาหนีมาก็มี เอาบันไดเกาะไว้นั่นแล่นพารถ ลำโพงมาเลยก็มีครับ นี่แหละครับรถลำโพง หลังจากแล้วภารกิจแล้วก็ทั้งห้องนอน ทั้งหม่องกินข้าว <laughs> เป็นสุยังครับ รถลำโพงเป็นได้สุยัง ลองริบกลางครับตอนนี้
นี่เสร็จทุกหัวครับเรารออย่างเดียวครับ รอนักดนตรี
จริงไหมคะ เอสห้ามไปผมนะ เอสห้ามไปผมแล้วตอนไหนเจ้า อยู่พี่
อยู่ไหนวะ
นั่นแหละช่องนั่นแหละ
โอ้เอา
อะไรนะ
ฝ่ายตาจ้อยก็กำลัง ดูแลครับ รอแต่เพิ่นอ่อนบอร์ดมากอะ พร้อมเอาทัดขึ้นแล้วก็แล้วแล้วครับ งานเอาส่งงาน จากนักดนตรีก็กำลังตั้งครับ ทีม คอนวอยเฮาก็ใจจดใจจ่อครับ อยากย่างหมูพอแห้งแล้ว
สะบัดสะบัดสะบัด
โอ้ถ้าผ่านตรงนี้ถ้าไม่โยกนี่ผ่านใช่ไหมเนี่ย เออผ่าน
ถ้าหุ่นแบบนี้ยังมีคนเบิ่งอยู่อ่ะ บรรยากาศในวัดครับ ในคลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ